คุณครูณวรรธน์มีส่วนผลักดันให้เราได้มาเป็นคุณครูหรือได้มายืนอยู่จุดนี้มากไหมครับ
จริงๆคือจุดสำคัญเลยค่ะเพราะว่าเราอะรู้สึกว่าเขาเก่งอะเขาดีทุกอย่างเลยค่ะคือเขาเป็นสุดยอดของเราอะเวลาเรามองเขาอะเรารู้สึกว่าเราอยากเป็นเหมือนเขา สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวการเกตุ ธัญญเจริญค่ะเป็นครูสอนวิทยาศาสตร์โรงเรียนหนองยะไซวิทยาค่ะ จบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลายจากโรงเรียนหนองยะไซวิทยาค่ะ
ก็คือจบที่โรงเรียนนี้แล้วกลับมาเป็นครูที่โรงเรียน
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงเลือกสอนสาขาวิทยาศาสตร์ครับ
เพราะว่าตัวเองเนี่ยค่ะตั้งแต่เรียนมัธยมเลยนะคะตั้งแต่ตอนม.ต้นแล้วก็ม.ปลายก็คือชอบในรายวิชาวิทยาศาสตร์เพราะว่ามีคุณครูณวรรธน์นะคะเป็นแรงบันดาลใจในการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์
นายณวรรธน์ ยาสุวรรณครับ คุณครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษสาขาวิทยาศาสตร์
คุณผู้ชมครับวันนี้รายการคุณครูของฉันเรามากันที่จังหวัดสุพรรณบุรี มาดูเรื่องราวของคุณครูณวรรธน์ คุณครูดีผู้สามารถส่งต่อความหวังดีและความจริงใจให้กับลูกศิษย์ที่ชื่อว่าการเกตจนได้กลายมาเป็นคุณครูการเกตอีกคนหนึ่งที่จะส่งมอบความรู้และความรักต่อศิษย์รุ่นต่อๆไปแบบไม่รู้จบครับ
ลูกศิษย์ปัจจุบันนี้โชคดีมากตอนแรกท่านสอนอยู่ที่กรุงเทพตอนนี้ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนนี้ได้2 ปีแล้วเป็นลูกศิษย์มัธยมปลายรุ่นที่10ที่ผมสอนมา
ที่เจอกันครั้งแรกเลยอะค่ะตั้งแต่ม.1 คุณครูเขาก็เป็นกันเองคือเข้าถึงง่ายมากๆ
โดยเฉพาะช่วงมัธยมปลายสนิทกันมากเนื่องจากคุณครูการเกตได้ลงแผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ซึ่งผมเองก็เป็นทั้งที่ปรึกษาแล้วก็เป็นทั้งคุณครูผู้สอน
เวลาคุยด้วยแล้วรู้สึกมีความสุขค่ะเพราะอาจารย์แกจะมีเรื่องสนุกมาเล่าให้เราฟังตลอดอาจารย์เนี่ยคอยให้คำปรึกษาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เรียนหรือแม้กระทั่งเป็นติวเตอร์สอนให้ในช่วงตอนเย็นอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ก็คือเหมือนเป็นทุกอย่างให้กับพวกเราเลยเป็นทั้งคุณพ่อด้วย
ปกติคุณครูมาถึงโรงเรียนประมาณกี่โมงครับ
ประมาณ 7:30 ครับ 7:30 นักเรียนก็เริ่มมาบ้างเล็กน้อย ครับประมาณครึ่งชั่วโมงก็เข้าแถวในช่วงเช้าเมื่อมาถึงวันที่ไม่มีเวรก็จะขึ้นไปเซ็นชื่อปกติปฏิบัติราชการ ส่วนวันอังคาร ผมได้เป็นพิธีกรหน้าเสาธง
ปกติแล้วครับทุกวันอังคารคุณครูจะพูดเรื่องอะไรครับ
ปกติแต่ละวันก็ต้องดูเรื่องพฤติกรรมครับบางทีก็มีพฤติกรรมเชิงบวก ยกตัวอย่างเช่นนักเรียนเก็บของได้นักเรียนไปแข่งขันอะไรได้ชื่อเสียงกลับมาอะไรประมาณนี้ครับ
ดิฉันเนี่ยรู้จักกับท่านอาจารย์ณวรรธน์มาค่อนข้างจะนาน เคยเรียนด้วยกันมาในโรงเรียนมัธยมนะคะตั้งแต่ม.1 จนกระทั่งถึงม.6 นะคะยอมรับเลยว่าเขาเป็นคนเก่งนะคะแล้วก็สำคัญกว่าการเป็นคนเก่งเนี่ยดิฉันมองว่าเขาเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ คือสามารถเข้ากับคุณครูทุกคนในโรงเรียนได้ ซึ่งตรงนี้ในเรื่องของการประสานงาน ในเรื่องของการทำงานเนี่ยมันทำให้การทำงานเนี่ยลื่นไหล แล้วก็ไปได้ด้วยดี
ผมก็จะมาดูว่าวันหนึ่งมีนักเรียนเขียนขอเอกสารหรือไม่เพื่อที่จะได้ทำวุฒิให้เขาแล้วก็มีหนังสือด่วนท่านเข้ามาไหมถ้ามีหนังสือด่วนก็จะได้รีบเกษียณให้กับคุณครูที่รับผิดชอบ แล้วก็ส่งมอบให้กับท่านรองผู้อำนวยการเพื่อสั่งการต่อประมาณนี้หลังจากกิจกรรมตรงนั้นเสร็จก็จะลงมาสอนตามปกติ ทำไมเรียบร้อยจังอะลูกวันนี้ผิดปกติหรือเปล่าสวัสดีครับ สวัสดีครับลูก ล่าสุดกฎของเมนเดลข้อที่1ข้อที่2กฎของการแยกอิสระกับรวมตัวอย่างอิสระนะครับเราก็ได้ลักษณะเด่นลักษณะด้อยต่างๆมาเยอะแยะเลยนะครับ เวลาสอนเนี่ยเด็กจะคิดว่าเป็นกระบวนการที่ค่อนข้างเครียดแต่ครูณวรรธน์จะพยายามสอน ให้เป็นวิชาที่สนุกเพราะนั้นเด็กก็ค่อนข้างที่จะเรียนวิทยาศาสตร์แบบสนุกเป็นวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่เป็นการปฏิบัติแล้วก็เอาความรู้ที่ปฏิบัติได้นำมาใช้ให้เกิดประสิทธิผลมากที่สุด
อาจารย์ท่านเป็นคนที่สอนสนุกทำให้เราเนี่ยรู้สึกสนุกกับวิทยาศาสตร์เลยค่ะเพราะว่ามีทั้งการทดลองนะคะแล้วอาจารย์ก็มีเทคนิคการสอนแบบดีที่ทำให้เราเรียนรู้ได้ก็เลยชอบมาตลอด ค่ะอันนี้ก็เป็นตึกวิทยาศาสตร์นะคะที่ได้เรียนเป็นประจำนะคะห้องด้านหน้าค่ะจะเป็นห้องเรียนสมัยก่อนจะเป็นห้องเคมีนะคะแต่ตอนนี้จะมีนักเรียนของเราเรียนอยู่นะคะค่ะขออนุญาตนะคะแต่ก่อนนะคะคุณครูเคยนั่งตรงนี้เลยนั่งข้างหน้าเลยค่ะเพราะว่าคอยตอบคำถามเวลาครูก็ถามก็จะตอบเลย ห้องต่อไปนะคะก็จะเป็นห้องฟิสิกส์ค่ะปกติเวลาเรียนห้องเรียนฟิสิกส์ก็จะนั่งมุมนี้แหละค่ะมุมเดิมห้องนี้เป็นห้องเรียนชีววิทยานะคะเดี๋ยวคุณครูก็จะสอนห้องนี้ด้วยค่ะ เด็กๆคะ สำหรับห้องนี้ก็นั่งที่เดิมค่ะตรงเดิมตรงกลางเหมือนเดิมเป็นเด็กชอบนั่งใกล้ๆคุณครูค่ะ
น้องๆคุณครูการเกตเป็นยังไงบ้างครับ มีใครในห้องนี้เคยโดนครูการะเกดทำโทษบ้างไหมครับ
ใจดีมากๆ ไม่เคย <laughs> ก็ไม่กล้าตอบแน่เลยครูว่า ใช่ไหมไม่กล้าตอบแน่เลยปกติไม่ใช่แบบนี้นะ
เท่าที่เห็นในการทำงานของเขาเขาก็มีความรักเด็กมีความเอื้ออาทรหลังจากที่เขาได้มาเป็นครูที่ปรึกษาคุณครูเขาก็มีความใส่ใจ
เขาเคยใส่ใจเรายังไงเราก็จะพยายามที่จะใส่ใจลูกศิษย์เราให้เหมือนที่เราได้รับจากเขามาก่อน
วันนี้คุณครูมีภารกิจอะไรที่หอประชุม
อ๋อก็เกี่ยวกับเรื่องเด็กติดศูนย์ติดรมสค่ะก็คือมีการนัดผู้ปกครองมาประชุมตัวนี้จะเป็นนักเรียนชั้นม.5 ค่ะ คือรับผิดชอบเรื่องงานทะเบียนวัดผล
ช่วงพักกลางวันหรือช่วงที่มีชั่วโมงว่างคุณครูการะเกดก็จะเรียกลูกๆเด็กๆห้อง 3/2 ที่เขาดูแลหรือนักเรียนที่มีปัญหาทางผลการเรียน ให้เข้ามาพูดคุยมาปรับทัศนคติมาซ่อมเสริมต่างๆเด็กๆก็เกิดความรักนะครับจนถึงปัจจุบันนี้เด็กอยู่ชั้นม.3 ก็ยังอยากให้เป็นคุณครูที่ปรึกษาต่อเนื่องไปอีกประมาณอย่างนี้ครับ
แน่นอนว่าครูศิษย์กลับมาพบกันทั้งที เรามาลองทดสอบความรู้ว่าคุณครูกลเกตคืนครูณวรรธน์ไปแล้วหรือยังครับ กับวิชาวิทยาศาสตร์
จำได้ไหมตอนม.ต้นเนี่ยเวลาเราไปเจอก้อนหินเจอต้นไม้ในป่าเราก็จะมักจะถามว่าเอ๊ะวัตถุแต่ละอย่างเนี่ย มันมีความหนาแน่นเท่ากันไหมเพราะนั้นเราก็จะไปมองที่ความหนาแน่นหลักของวัตถุในโลกนี้ก็จะขึ้นอยู่กับน้ำซึ่งเป็นของเหลวจำได้นะลูกโดยปกตินะน้ำจะมีความหนาแน่นเท่ากับ
จำได้ค่ะ 1 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ
1 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรซึ่งโดยทั่วไปเราก็จะ หาว่าน้ำเนี่ยมีความหนาแน่นได้อย่างไรด้วยการชั่งมวลหรือน้ำหนักนะครับแล้วก็มาทำการคิดคำนวณกับปริมาตรที่ได้ซึ่งปริมาตรที่ได้ก็จะเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรดังนั้นวันนี้ครูไม่ต้องการหาความหนาแน่นของน้ำแต่อยากจะหาสิ่งแวดล้อมที่ใกล้ๆเมื่อกี้ครูก็ลงไปด้านล่างมาก็เจอก้อนหินอยู่ก้อนหนึ่งซึ่งมันไม่มีรูปทรงเรขาคณิตปกติถ้าวัตถุที่มีรูปทรงเรขาคณิตเราก็สามารถคำนวณได้เช่นกล่องสี่เหลี่ยมเนี้ยเราจะหาปริมาตรด้วยการคำนวณยังไงลูก
ปริมาตร กว้างคูณยาวคูณสูงค่ะ
วัดกว้างคูณยาวคูณสูงก็จะได้เป็นอัตราส่วนของปริมาตรได้เลยแต่ถ้าเป็นก้อนหินซึ่งไม่มีรูปทรงจะให้การะเกดหาความหนาแน่นของก้อนหินที่อยู่ในตะกร้านะเลือกมาเลยลูกดูว่าหนูจะทำวิธีการยังไง
เอากี่ก้อนคะอาจารย์
สักก้อนเดียวก็ยังดี
ก้อนเดียว
เลือกเอาก้อนที่เราชอบใจพร้อมนะ
พร้อมค่ะ
ลุยเลยลูกลุยเลย
ก่อนอื่นนะคะเราก็มาหามวลของก้อนหินก้อนนี้ก่อนนะคะ ก็คือการหามวลเราก็ต้องกะประมาณดูก่อน นะคะเราจะเริ่มที่ตรงนี้ก่อนเพราะว่ามันเป็นหน่วยเป็นขีดนะคะก็คือเป็นกรัมอะค่ะเราจะเริ่มจากตัวนี้ก่อน
เราประมาณแล้วว่าประมาณเป็นขีดแน่
หนูว่าอันนี้น่าจะประมาณขีดหนึ่งได้
ใกล้เคียงไหม
อันนี้ยังไม่ได้ก็คือตรงนี้ค่ะต้องถึงเลขศูนย์ตรงนี้พอดี
โอเค
นะคะอันนี้ ลอง2 ขีดนะคะ ลองขีดหนักเกิน
แสดงว่าถึงไหมไม่ถึง
ไม่ถึงอันนี้เป็นขีด100ใช่ไหมคะ
ครับ
พอเราปรับขีดนี้แล้วเราควรจะมาปรับขีดด้านบนเพราะว่าเป็นขีด10ก่อน
ลุยเลยลูกลุยเลย
ทีนี้
ลองสิ
อันนี้น่าจะประมาณสัก70 70เกิน40สัก
อันนี้เป็นการชั่งหามวลเนาะ
20 ค่ะ อันนี้ก็จะเบาเกิน นะคะอาจารย์ ก็จะประมาณ20อันนี้หน่วยหนูเอาเกินไว้ก่อนสัก9สัก9มันจะเกิน ก็ต้องอยู่ที่7ไม่เกินอยู่นะคะ
ใกล้ละใกล้เคียง
ค่ะเอา4ดูนะคะ เดี๋ยวเรา4ก็จะหนักไปก็ต้องเอาสัก2 2 2ก็
ตรงยังลูก
อีกนิดนึงค่ะน่าจะ1ค่ะประมาณ
เท่าไหร่เอ่ย
121ได้มวลนะคะ M ได้มวลคือ121
ครับได้แล้วเนาะได้มวลละของก้อนหินเท่ากับ121กรัม
ค่ะ
คราวนี้หนูต้องหาปริมาตรปริมาตรจะต้องอาร์คิมิดิสบอกไว้ก็ได้
ค่ะ ก็คือต้องเอาน้ำมาใส่ที่ถ้วยยูเรกาตัวนี้นะคะ
เรามีถ้วยยูเรกาให้ลองเลยลูก
เอาน้ำมาใส่ ทีนี้เวลาใส่น้ำเราจะใส่ให้น้ำไหลออกมาก่อนนะคะ
จำลองว่านี่คืออ่างหินกันแล้วกันเนาะอาร์คิมิดิสจะลงอาบน้ำละ
ค่ะ อันนี้ให้ไหลออกมาก่อน แต่ไอตัวที่ไหลเนี่ยเราจะยังไม่เอาไปวัดปริมาตรนะคะเรารอให้น้ำไหลหมดก่อนนะคะ
ใช้เครื่องมือทุกอย่างได้เลยตามใจชอบ
ค่ะ
นี่คือปริมาตรที่เราใช้ปะ
อันนี้ไม่ใช้ค่ะ
ไม่ใช้เพราะว่ามันไม่ได้ออกมาจากก้อนหินถูกไหม
เพราะว่า ใช่ เดี๋ยวเราจะเอาก้อนหินเนี่ยจุ่มลงไปในน้ำนะคะ หมดแล้วค่ะ
โอเคค่อนข้าง
เหลืออีก ค่ะค่อนข้างได้แล้วนะคะเราจะไม่ใช้นะคะน้ำอันนี้เราจะไม่ใช้
ใกล้เคียง
ทีนี้อันนี้เราจะใช้แล้วค่ะเราจะเอาก้อนหินหย่อนลงไปเมื่อก้อนหินหย่อนลงไปเนี่ยน้ำมันจะไหลออกมาเราจะใช้ปริมาตร
บีกเกอร์เราใช้ได้ไหมลูกวัดปริมาต
ไม่ได้ค่ะเรา
รปกติเราต้องใช้อะไรที่ละเอียดกว่า
ใช้กระบอกตวง
ใช้กระบอกตวงโอเคเรามีเครื่องมืออยู่
ค่ะ เดี๋ยวรอน้ำหยดออกหมดก่อนนะคะ
ถ้าดูด้วยตานี่คือปริมาตรของก้อนหินก้อนนั้นเดี๋ยวลองดูว่าหนูได้เท่าไหร่ก็บันทึกนะครับ
ค่ะ ค่ะ หมดแล้ว
ก้อนหินจมน้ำแสดงว่าก้อนหินต้องมีความหนาแน่นมากกว่า
ความหนาแน่น มากกว่าน้ำค่ะ
น้ำแน่นอนเดี๋ยวลองดูว่าที่เราคำนวณตรงกับที่ทฤษฎีที่เราเคยเรียนมาไหม
ใช่ ได้แล้วค่ะ
โอเคลูก
ทีนี้ก็เอามาใส่ในกระบอกตวง นะคะเพื่อวัดปริมาตรของสารนี้ของก้อนหินนะคะว่าก้อนหินมีปริมาตรเท่าไหร่
ได้เท่าไหร่เอ่ย
อันนี้ เวลามองเราจะมองด้วยระดับสายตานะคะ ดูที่ท้องของน้ำค่ะตอนนี้ก็จะอยู่ที่43ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ
คราวนี้คำนวณมาสิครับลูก
ทีนี้การคำนวณหาความหนาแน่นของวัตถุเราจะใช้สูตร D เท่ากับ M ส่วน V นะคะ M คือ 121 V คือ 43 หารกัน 121 หาร 43 ได้ 2.81 ค่ะ เพราะฉะนั้นความหนาแน่นได้
2.81
2.81 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะอาจารย์
ซึ่งมีค่ามากกว่าน้ำซึ่งมีค่าเท่ากับ1กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรเอ๊ใช้ได้นี่ยังจำได้ดียังเก่งอยู่โอเคลูกเดี๋ยวออกค่ายอีกครั้งหนึ่ง
มากกว่าน้ำค่ะ แสดง ค่ะ <laughs> เดี๋ยวพาเด็กไปค่าย
<laughs> โอเคเดี๋ยวพาเด็กไปค่ายอีกโอเคครับ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับผ่านไหมครับ
ขอบคุณค่ะ
ผ่านครับผ่านเข้าใจได้ดีแล้วก็อธิบายก็ด้วยความเป็นคุณครูเนาะ โอเคครับใช้ได้ครับ
ค่ะ
คนเป็นครูต้องเป็นยังไงครับ
ถ้าดิฉันมองปัจจุบันนะคะอันแรกเนี่ยครูต้องมีความเข้าใจต้องเข้าใจลูกศิษย์เพราะปัจจุบันเนี่ยสังคมมันเปลี่ยนไปเยอะอันที่สองก็คือเข้าถึงลูกศิษย์บางครั้งครูปัจจุบันสอนแต่หนังสือแต่ไม่ได้ใจศิษย์ตรงนี้ก็ทำให้มันเกิดความห่างเหินระหว่างครูกับนักเรียนถ้าเข้าใจเขาเข้าถึงเขาเนี่ยเราจะสามารถที่จะพัฒนาเขาเราจะสามารถที่จะจูงเขาเข้ามาพัฒนาเขาให้ดีขึ้นได้ตรงนี้ค่ะแล้วถ้าเขามีปัญหาอะไรเนี่ยเขาก็จะบอกกับเรานะคะ
ในที่สุดการเกตุก็ได้เป็นคุณครูเนาะแล้วก็ได้กลับมา สอนเด็กๆรุ่นน้องรุ่นลูกของเรานะครับก็รู้สึกประทับใจและก็ดีใจที่ลูกแสดดำครั้งหนึ่งที่ ได้โบยบินออกจากหนองยะไซไป 3-4 ปี 5 ปี 6 ปีสุดท้ายก็ได้กลับมาอยู่บ้านเรามาพัฒนาท้องถิ่นมาพัฒนาลูกๆของเรา
เขาเคยทำให้เราโกรธหรือให้เราดุอะไรอย่างนี้บ้างไหมครับครูการเกต
ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีเนื่องจากเขาเป็นคนค่อนข้างเรียบร้อยแล้วก็ตั้งใจเรียนแต่จะมีนิดๆเช่นพูดเยอะไปหน่อย
จะเป็นคนที่แบบว่าพูดแล้วแบบชวนเพื่อนคุยด้วยนะคะในห้องเรียน
ตอนครูพูดก็สอดขึ้นมา
แทรกตลอด <laughs> คือแบบเรารู้เลยค่ะเราก็รีบตอบอาจารย์ก็จะบอกว่าเบาๆนะคะก็คือแบบว่าให้เหมือนแบบว่ารอก่อนรอจังหวะให้ครูถามก่อนไม่ใช่ว่าตอบออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็นิดๆหน่อยๆแต่ว่าไม่ถึงกับมีการทำโทษอะไร
เป็นไงบ้างครับทุกวันนี้คุณครูการเกตุก็ยัง
มี
พูดเยอะเหมือนเดิมครับ
เยอะครับเมื่อกี้ยังพูดเยอะยังบอกบทเยอะเลยยังพูดเก่งเหมือนเดิมยังเป็นผู้นำในการพูด ในสายตาของผมคุณครูการเกตุเป็นครูที่ค่อนข้างใส่ใจนักเรียนที่เรียกว่ามีจิตวิญญาณความเป็นครูอย่างแท้จริงส่วนในเรื่องของการเรียนการสอนสมรรถนะต่างๆที่จะฝึกให้กับเด็กอันนั้นเป็นสิ่งที่เขาได้ประสิทธิ์ประสาทจากอาจารย์ที่เรียนมาผมเชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาแต่สิ่งที่ผมตระหนักและก็อยากให้สำคัญที่สุดก็คือเรื่องความใส่ใจของลูกๆนักเรียนให้มากที่สุดไม่ใช่เรื่องการเรียนแต่เป็นเรื่องความประพฤติเรื่องความเป็นอยู่เรื่องอนาคตของเด็กๆผมเชื่อว่าครูการเกตุทำได้ดีมากครับเรื่องนี้
เรารู้สึกดีมากๆที่เขาชื่นชมเราเพราะว่าเขาเป็นไอดอลของเราคืออาจารย์เป็นทุกอย่างจริงๆ
หัวใจสำคัญของความเป็นครูมันคืออะไรครับ
ครับหัวใจเนี่ยแบ่งออกเป็น2อย่างด้วยกัน อย่างแรกอะมันหนีไม่พ้นก็คือเรื่องประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับลูกศิษย์ให้ลูกศิษย์ได้ มีความเจริญก้าวหน้าในวิชามีความรู้ให้ตรงกับสาขาที่เราเรียน แล้วก็ให้มีความเจริญก้าวหน้าในเรื่องของอาชีพการงานในอนาคตแต่ส่วนที่สองก็คือ ความปรารถนาดีเหมือนพ่อกับลูกซึ่งลูกศิษย์ทุกคนเนี่ยก็เหมือนลูกของเราถ้าเราดูแลเรื่องการเรียนดีแล้วเราก็ควรจะต้องดูแลส่วนต่างๆโดยเฉพาะเรื่องความประพฤติความเป็นอยู่ดูแลเขาจนกระทั่งตลอดรอดฝั่ง
ถ้าเรารักที่จะเป็นครูเราต้องมอบสิ่งดีๆนั้นให้ลูกศิษย์ของเราสิ่งที่หนูเคยได้รับมาคือหนูได้จากครูณวรรธน์หรือคุณครูหลายๆคนหนูได้มาทุกๆอย่างที่หนูเป็นหนูได้ทุกวันนี้ก็เพราะว่าหนูได้คุณครูทุกๆท่านสั่งสอนมา หนูรู้สึกว่าความเป็นครูอะเราคือทุกสิ่งทุกอย่างของเด็กค่ะแค่เห็นเขาไปได้ดีอะเราเป็นครูเราชื่นใจ
นั่นเราก็หมดห่วงนั่นคือสภาวะที่ความเป็นครูอย่างแท้จริงครับผม
สิ่งที่ประทับใจนะคะที่แบบไม่เคยเปลี่ยนเลยก็คืออาจารย์ยังมีความรักความหวังดีให้กับลูกศิษย์คนนี้เสมอ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไป นานแค่ไหนนะคะ16 ปีแล้วที่จากที่นี่ไป แล้วกลับมาความรู้สึกก็ยังเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยน ยังรักยังเอ็นดูหนูเหมือนเดิม คอยสอนทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตประจำวันหรือว่าเรื่องการเรียนการสอนทุกอย่างอาจารย์เป็นต้นแบบในชีวิตหนูค่ะ และหนูก็ขอขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะคือเขาเป็นสุดยอดของเราอะเวลาเรามองเขาอะเรารู้สึกว่าเราอยากเป็นเหมือนเขา แต่ถามว่าเราเก่งเหมือนเขาไหมเรายังไม่ถึงขนาดนั้นแต่เราก็พยายามเรียนรู้ต้นแบบของเราอะ
มีอะไรที่เราเป็นห่วงคุณครูอยากพูดกับคุณครูนะวันนี้ไหมครับ
อยากให้อาจารย์ดูแลสุขภาพอะค่ะ ตอนนี้หนูเห็นอาจารย์ทำงานเยอะมากในโรงเรียนเราอะ หนูอยากให้อาจารย์พักบ้างค่ะมีอะไรที่หนู สามารถที่จะ ช่วยเหลืออาจารย์ได้หรืออาจารย์เห็นความสามารถหนูให้หนูทำอะไรหนูก็ยินดีน้อมรับแล้วก็ทำให้ทุกอย่างค่ะ
ก็ดีใจที่การเกตุได้มาอยู่ตรงนี้ก็ งานแรกก็ดูแลลูกๆเราให้เต็มที่ในส่วนของงานพิเศษโดยเฉพาะงานวิชาการ ก็ได้มอบหมายให้หนูเนี่ยได้ดูแลเรื่องวัดผลและก็งานทะเบียนซึ่งต่อไปครูการเกตุก็จะเป็นนายทะเบียนเซ็นต่อจากครูนี่แหละต่อไปในภายภาคหน้าลูกศิษย์ก็จะเห็นการเกตุเหมือนครูลักษณะแบบนี้ ก็อยากให้ ดูแลทั้งเบื้องบนและเบื้องล่าง ดูแลส่วนของพ่อของแม่ดูแลส่วนของครอบครัวแล้วก็ลูกๆเล็กๆที่กำลังเริ่มโตขึ้นนะครับก็อยากให้เลี้ยงลูกให้ดีให้เต็มที่ดูแลลูกให้เหมือนชีวิตของเราแล้วก็ความดีที่เราเป็นครูเนี่ยจะส่งผลบุญต่อครอบครัวของเราให้เจริญก้าวหน้าลูกๆเราก็จะดีทยอยตามเหมือนเราเชื่อครูได้เลย ก็ในนามของครู ก็มีความรู้สึกอยากให้ ทุ่มเทกับการเรียนการสอนซึ่งทำอยู่แล้วมุ่งมั่นด้วยความเป็นครูในสิ่งที่เราคาดหวังไว้ แล้วก็อยากจะให้ สุขภาพแข็งแรงมีความสามารถในการเลื่อนวิทยาฐานะหรือเพิ่มความสามารถของตัวเองไปเรื่อยๆแล้วก็ให้ได้วิทยาฐานะสูงขึ้นเร็วๆด้วยความปรารถนาดีจากคุณครูครับผม
เหมือนเขาเป็นสุดยอดในความรู้สึกเราและเราได้มาอยู่ใกล้ๆเขาเราก็จะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆที่เขาทำอะค่ะเรื่อยๆแล้วเราก็จะอยู่กันไปอย่างเงี้ยค่ะจนกว่าอาจารย์แกจะเกษียณ อาจารย์แกแก่หนูก็จะยังอยู่อย่างนี้